อยู่คนเดียว <laughs> เมาน้ำเขียว <laughs> เนยมึงเอาน้ำเขียวไว้ดิใส่แก้วให้ยายหมวยดีดิ เดี๋ยวมึงแต่งตัวดีๆหน่อยเออแกเอาน้ำเขียวไว้ดิมอบน้ำเขียวให้แดนเซอร์หน่อยเนี่ยจากวงสังกะสีเปิง เออ เออ เออย่อ เดี๋ยวนักร้องกูเริ่มคอแห้งแดนเซอร์คอแห้งแล้วแล้ว
หัวไปได้ไหม
นะแดนเซอร์คอแห้งแล้วแล้ว โยกออกลำแล้วเนี่ย ไม่ใช่ลำไม่ใช่ลำไอ้นี่ลำซิ่งนะแดนเซอร์ <laughs> ลำมวย
ใส่นี่เลยเหรอ
เออนั่นแหละ เออเออส่งเหล้าให้แดนเซอร์หน่อยไอ้ส่งน้ำเขียวให้แดนเซอร์หน่อยแดนเซอร์คอแห้ง
กับเป็นแก
เออ จวด ทำท่าเมาหน่อย <laughs> เมาดิบ <laughs> เอาได้น้ำเขียวแล้วทำไงอ่ะกูมาน้ำเขียวอ่ะ
อ้าว
เดี๋ยว จบยัง
ยัง
ยังใจเย็นๆแดนเซอร์นะจ้างมา50 บาทเต้นให้มันคุ้มหน่อย
เก้
ดิ เร็ว เออ เออ เออ50 บาทได้จ้างมาเนี่ยเหมามาเนี่ย เต้นให้มันคุ้มเงิน50 บาทหน่อยสิ
นี่มันต้องเพลงนี้ต้องเพลงนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงจ้าแป๊บนึง
สวยอินเทรนด์ชอบหลายสไตล์เก๋สุดทุกชุด
อุตส่าห์เช่ามาเช่าเหมาอะไรเนี่ยเหมาวันมาเลย50 บาท <laughs> มาแล้ว เวทีนี้มอบให้เธอคนเดียวเพราะขึ้นไม่ได้ครับ โยไป ต่อต่อต่อ เด้ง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 นะเออเออ เออนะเด้งเด้งเออนั่นแหละนั่นแหละเออเด้งไป
แค่นี้เหรอ
อะไรนะ
โคมดังได้แค่นี้เหรอ
อ๋อ
มันปรับตรงนี้ไม่เหรอ
อะไร
ปรับตรงไหน
แดนเซอร์กูเฟล จับราวไว้เด้อผัวทำราวไว้ให้จับอ่ะ อยากเต้นนะเอาให้ตาย โอ้ย เออเด้งอะ
แม่จะอัดยาวๆเลยใช่ไหม
เออ เอายายหมวยก็อยากเป็นแดนเซอร์อะ เพราะตอนสาวๆเขาแดนไม่ไหวไงมาแดนได้ตอนแก่เลยจัดให้แกหน่อยปีใหม่ เด้งอยู่คนเดียวทั้งเวทีอ่ะเพราะขึ้นไม่ได้เวทีนี้ทำไว้ยืนคนเดียว อ้าวเด้ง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 
มันจะโยกลง
เก้าอี้ดีนะตอกครึ่งโล เด้ง โน่นโน่นเกาะข้างหลังเด้งหน่อยนะแดนเซอร์เกาะราวข้างหลังหน่อย เออเด้งเข้าเออเด้ง เดี๋ยว
จะล้มแล้ว
ดีนะกูเอาของฟัง ได้ สู้หลานได้เปล่า เนี่ย หลานเต้นน่ะสู้ได้เปล่าเด้อ
อันนี้วัยรุ่นล้ำ
เออ วัยรุ่นล้ำอ่ะ โย เนี่ย